สวัสดีจ้า พี่น้องมากินข้าวนำเพชรจ้ะไม่ได้ก้อยลาบ อัน ทอดไส้กรอก
สวัสดีครับ
ไปส่งนี่มา
ตีลังกาปานนินจาครับผม มาเชิญแซ่บก้อยขมขม จากร้านยาย ร้านเก่าร้านเดิมครับผม
มาจ้ะ
คำเขายังไงพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะครับ ที่เขามารับชม คำใหญ่ๆเป๊ะๆ
นี่ไปโรงเรียน
โอ้ใหญ่ปวดอ่ะ โอ้
อากาศเป็นไงฝนเนาะ บ่พี่
ผักกระเดาไว้ไหน นี่ใส่
นี่แต่กาเขา ไปกินเขา
เดี๋ยวมาให้ กินกับลาบแซ่บด้วย
แต่ดอกมัน ตั้งกินข้างนอกบ่ได้ มันลุม ไส้กรอกเพชรมักทอดจังซี่พี่น้อง ทอดให้มันแตกออกจังซี่ ให้มันแตกออกจังซี่เลยเด้อพี่น้องนี่ เพชรมักจังซี่ล่ะ
บ่ มันบ่แตกกระจอยมันแตก
แม่น อันนี้เพชรเจาะ
อุ่นหยัง
อันนี้เพชรเจาะให้มันแตกเด้อพี่น้องมันบ่แตกดอกแต่ว่าเพชรเจาะให้มันแตก ถ้าเขาทอดแต่ข้างนอก
บางคนเขาเจ้าก็มักบ่แตก
แต่ว่าเขามักแบบนี้
แต่หน่อยมักให้มันเกรียมๆแหม
แซ่บ
นี่สะเดา
สะเดามัน สะเดาไม่ขม
แก๊งลักเด็กน้อยก็หลายเด้อพี่น้องระวังเด้อ
เนาะ
บอกลูกบอกหลาน สมัยแต่กี้แก๊งจ๋อตาเนาะซุมื้อแก๊งลักเด็ก ลักไปหยังวะ ลักไปขอทานบ่ ลักไปค้ามนุษย์ดิ ลักไป
ทุกจั่งซี้ต้องจับมาได้มาตอน
ตอนหยัง
ตอนหำมันอะ
อ๋อ ตอนทำให้หยัง
มันมักลักเด็กน้อยนะ ตัดแขนตัดขามัน
พวกข่มขืนนั่นตั่ว ตอนหำ
ตัดแขนตัดขามันบ่มันย่างได้ บ่ให้มันมาหาเฮ็ดจั่งซี้ได้ ลูกไผไผก็ฮักเนาะ ผักกะเดา บอกนี่นี่ไว้ ผู้ใดให้ขนมบ่ต้องเอา
คนแปลกหน้า
แล่นไปหาแม่ครู ห้ามไปใกล้ครัว ห้ามไปใกล้รั้ว ห้ามไปใกล้ประตู มีคนเอิ้นบ่ต้องไป
ห้ามรับของจากคนแปลกหน้า โรงเรียนแหม ถ้าคนเอิ้นอยู่รั้วโรงเรียนซี้ เอิ้นเด็กน้อยไปเอาขนมซี้ บอกไว้ บางเที่ยคุณครูอิหยังเบิ่ง
เพิ่นเบิ่งบ่ทั่วถึง เพราะว่านักเรียนหลาย บ่แม่นนักเรียนน้อย เห็นบ่ เมื่อวานนี่บอกว่าถ้ามีคนให้ขนมบ่ต้องเอา ย่าอันที่อยู่อนามัยน่ะให้ขนมมา เห็นบ่ มันว่าบ่เอา <laughs> บ่เอา
เราป้องกันไว้ก่อน บอกลูกเรา วิธีเอาตัวรอด แล่นไปหาผู้ใหญ่ แล่นไปหาแม่ครูหรือรุ่นพี่ พากันแล่นไปหาผู้ใหญ่
ห้ามไปเล่นหลังโรงเรียน
สมัยตาหน่อยเป็นเด็กน้อยนี่มีแต่รถตู้จ่อตา
ให้จอตามาแล้วติ ไอ้กี่จอตาอีหลีเด้ บ่แม่นอีเด่น เจาะแล้วก็ไปขอทาน สมัยนี้จักลักไปหยังแล้วเนาะพี่น้อง ลักเอาไปหยังแล้ว
คือจั่งข่าวนั่น
ห้ามมันตก
คนเขาเจ้ามือนั่นนะ แต่ว่าเขาเจ้ารวยนะ เขาเจ้ามือพิการใช่ไหม แต่ว่าเขาเจ้ารวย เขาเจ้าอยากมีมือ มีมือจั่งซี้
เขาจะตัดบ่
เขาเจ้าประกาศเด้อ ว่าผู้ใดสิขายแขน ขายเนี่ย ช่วงนี้ เขาเจ้าสิเอาแค่ช่วงนี้ แต่ว่าเจ้าก็ทำมาหากินเจ้าได้คือเก่า
เป็นคนพิการนะ
ก็สิเอาของเขาเจ้ามาต่อก็ได้
เออ ลงมา
ของเขาเจ้า นิ้วเขาเจ้าถืกเครื่องอิหยังนี่ล่ะ ตัดขาดนะพี่น้อง เขาเจ้าก็เลย แต่ว่าเขาเจ้ารวย รวยแบบมหาเศรษฐีเลย แต่ว่าเขาเจ้าอยากมีมือคือเก่าแหม เขาเจ้าก็เลยประกาศ ออกแค่ช่วงนี้ ตัดออกแค่ช่วงนี้ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมา ที่แรกแค่ว่า
ติดต่อไปไส
ติดต่อข่อยก็ได้ หรือคันซั้นก็เอาอีโต้ตัดเจ้าของแล้วก็แช่น้ำแข็ง ส่งห้องเย็นมาก็ได้
ไม่ไปหรอ
ไม่ ข่อยก็จะไปขายให้ ฮะ ที่แรกแค่ว่าสิตัดนะ
ตัดไผ ตัดเจ้า
เอาเขียงตัด ฉะนั้นก็เลยว่า เดี๋ยวซื้อน้ำแข็งก่อน ว่า เดี๋ยวซีลสุญญากาศดีๆ เดี๋ยวส่งไปให้เขาเจ้า เขาเจ้าสิให้อยู่ดอกจัก 300
เว้าไป
เอาป่ะ ฮะ
เว้าไปนะพี่น้อง
กล้าบ่
ไปกล้าตัดแขนเจ้าของเนาะพอมึงก็ได้
หลับตา
มา
ข้อยตัดให้เจ้า
ข้อยสิตัดให้เจ้า
เขาต้องการแขนแม่หญิง
แม่
บ่แม่นแขนผู้ชาย เอ้า ตัดแขนก่อน <laughs> ไปใส่มันก็สิคือกันกับบ่ข้างนึงอะ
เนี่ยของข้อยมันก็สิคือซั่นบ่
เอ้า มันก็คือแขนแม่หญิงมันนิ้วแม่หญิงเนาะ
นิ้วแม่หญิงอันไหนจะเบิ่งจะเบิ่งนิ้วข่อยไง อุปุอิปิอยู่
เขาก็สิไปเหลาใหม่นั่นดอก
อิ่ม ฟังตาหน่อยเว้าแล้วอิ่ม
ลางคนก็ บริจาค อันนั้นแหม บ่แม่นบริจาคเดะว่า
บริจาคร่างกาย
ขาย ขาย
ขายหยัง
หือ
ขายหยัง
ขายแขวนั่นแหล้ว พ่อใหญ่นั่นน่ะเศรษฐีคนนั้นแขวว่อง แขวว่อง
เพิ่นใส่เขียวปลอมมาเลย
เราอยากได้แขวแท้ เขาสิ
ก็เน่าหั่นตั่ว
เอ้าเขามีกรรมวิธีใส่ เขาสิบอก คนน่ะ ขอทานว่าล่ะ
พี่น้องเบิ่งลม
ขอทานยิ้มออกมาแขวงามงามเหลืองอร่ามเลย <laughs> เราอยากได้นะ
โอ๊ย คอมันตายเบิดแล้ว
แล้วก็เลยบอกว่า ต้องการ ให้
ฟันเหรอ ไปถอนมาเหรอ
ให้ซี่ละ2 ล้าน ไว้ เอาจะซี่แล้วพระท่าน เอาหาซี่พระท่าน ซี่ละ2 ล้านเพื่อนเอาหาซี่ หวาย หมอขอทานกัน รวยเลยเดี๋ยวพี่น้อง ก็ออกมาปาก ก็ออกเดี๋ยว หมอขอทานกับ ไปใช้แขวปลอม ท่านเศรษฐีก็ ใส่แขว ขอทาน
พ่อเอาน้ำขึ้นไป นั่งไว้รถเด้อ
ไปหลัง
เจ้ามันสิเต็มยามใด
เจ้าก็เปิดใส่ที่ล่ะ
บ่เห็นเนาะ
ฮะ ก็แค่เสียบปลั๊ก
ข้อยก็สิเฮ็ดหลายอย่างอีก
เป็นหยัง
เอ้า
เฮ็ดหยัง
ไส้กงไส้กรอกกูบ่เฮ็ดบ่
โอ้ รำไทยเก๊กว่ะ เอ้า
บ่เฮ็ด บ่ขึ้นก็บ่ขึ้น ไปพี่น้องไป ไปก่อนเด้อจ้า จ้า สวัสดีจ้า